โอ้ยเขาเฮาแก่แล้วนี่แม่ว่าเขาเฮาบ่แก่
ออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่งหั่น
โอ้เขาไหม
ออกมาเบิ่งหน้าเขาพ่อใหญ่คำผานพี่น้อง
ป้า โธ่
เป็นจังไดพ่อใหญ่ผาน
เฮ็ดจังได๋จังสิกินเบิด
ฮะ
เฮ็ดจังได๋จังสิกินเบิด
ปาดล่าสุด แทบช็อกพ่อใหญ่คำผานว่าเฮ็ดจังไดจังสิกินข้าวหมดพะนะพี่น้อง
แทบช็อก เออซ้อน
อันนี้หน้าเดียว
อืม
ว่าตั้งแต่เราบ่งามหลายบัดนี้
อืม
หญ้ากับเขาจักอันใดงามกว่ากัน
ว่าถ้ากูเห็นหน้าบ่เป็นไรผู้ใดก็ว่า
เออ
อืม
ผู้ใดก็ซา
มาเบิ่งข้าวผ่านบัดนี้
ผู้ใดก็ซาผู้ใดก็ลือ สิเฮ็ดเขาสิเฮ็ดหน้าเป็นจังไดผู้ใหญ่ผานติ
แม่สิบ่ สิบ่สองตันครึ่งพุ่นบ่อยู่นี่นี่ แปดไร่พี่น้อง
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าพ่อใหญ่
ฮะ
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว
อืมข้าวเหนียวบ่เตี้ย
ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวบ่เตี้ย
ข้าวเหนียวกลาง มันว่ามันเป็นโรคบ่น้อย
หืม
คือดำๆจังซั่น
มันตั้งเป็น
บ่
มันเป็นพันธุ์มันบ่
หน้านี่แปดไร่พี่น้องจะว่าย่ามเขามาเกี่ยว อันย่ามเขามาไถกับว่าหกไร่
อีหยังก่อ
หกไร่
หกไร
ย่ามพญาต่อมมาเกี่ยวว่าหกไร่
โอ้
อืม
ผู้มาเกี่ยวไห้กับบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลผู้ใหญ่ต่อมน้องตาโฮม
แม่นแต่ แต่ว่าบัดย่ามลงกันไผ่แรงแปดไร่
แปดไร
แปดไร่กว่าซ้ำ
แต่ตายพญาคำผาน
แม่น
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องโอ้ยลมเย็น
อ๋ออย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่อง
อีหยัง
มามามาพี่น้องสิถ้าบางอย่างมันมืด
เบิ่งหยังล่ะเย็น
บ่ได้มาซื่อๆพี่น้องบ่ได้มาซื่อๆ
เอามาหยังคัน
บ่ได้มาเบิ่งหน้า
มาหยัง
มาเก็บเห็ด
มาเก็บเห็ด
พ่อไว้
โอ้ย
แอดพี่น้อยพ่อไว้
ยังบ่ดอกพ่อใหญ่ผาน
เห็ดปวกมานะ
เห็ดปวก
เป็นป่าอยู่ปะนะ
เป็นกะเกรงใจเพิ่นบ่อยากให้ไป
อันนี้แหละคิดให้ก็เกรงใจ มามา ว่ามันทำไม่หนีเขาไหว้แล้ว นี่เจ้าเสียไปเบิ่งบ่ โอ้ยที่บ่เห็นเห็ดเนาะ โอ้ย บ่ท่านบานพี่น้อง
หืม
บ่ท่านได้บาน มันคือเป็นบานแล้ว โอ้ย
โอ้
โอ้ข่อยเก็บน้ำบ่เป็นเด้อนี่นี่บ่จะว่าเห็ดปวก
นี่บาน เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกไก่หน่อย
โอ้ย
ข่อยสิเอาวิธีใดนี่ข่อยจังสิ <laughs> เอาเป็นตะขาดล่างเดี๋ยววันนี้
โอ้ข่อยละว่ามันเห็ดปวกไงเห็ดปวกจิก เห็ดปวกไก่หน่อยวะนี่แม่
เห็ดปวกไก่หน่อยเอ้าฮะมาข่อยเก็บ
เออเจ้าเก็บผู้เดียวซะมาพี่น้องมา โอ้ยสมสาสมลือ ซุ่มไกลๆตอนนั้น เห็ดปวกไก่น้อย นี่บอกว่าพ่อหมูบักใหญ่นั่น
พ่อหมูบักไง จักไผตัวไผดอก พ่อใหญ่เบมกับว่าพ่ออยู่ทางป่ายาง
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนเก็บบ่ปานใดเด้
อืม
ตอนล่างนี่แหละพี่
เฮ็ดหยังฮะนี่เอากรรไกรมาหยัง
เอากรรไกรมาตัดขามันตัวพ่อใหญ่
โอ้ยมาหลายขั้นตอนเถอะน้อย
เอาสันบ่ตัดขามันมันล่างบ่ได้เด้นี่จะสิสนะล่างบ่
โอ้เอาออกมาเนี่ยเสื้อกันก่อน
เออ
เป็นไห้ก้อนหัวยาเกียดวันนี้เว้นคำ เอาไปเฮ็ดหยังกินหน่อยๆยังสิหน่อย
เอาไปแกง
อืม
มื้อเช้านี่แม่เฒ่าพ่อใหญ่คำผานได้เฮ็ดปวก
อืม
ลาเลยว่าไปเอาเฮ็ดปวกกิกมา
อืม
โอ้ย
อืม
หักปานแตงแพงปานตา อืม
อือฮึ ตัดหลายก็นั่งแต่นั่นกินบ่ได้ดอกแง
นี่ล่ะเพิ่นว่าสาวซ้ำน้อยค่อยหัก
โอ้ย
สาวซ้ำน้อยค่อยหักพี่น้อง
โอ้ย ไม่อยากกินเถอะไปซื้อเห็ดเข็มซะป่ะ
บ่บ่มันมันมัน
ฮะ
มันมันคนละรสชาติเด้พ่อใหญ่ผาน มันคนมันคนละรสชาติเด้ เห็ดเข็มก็บ่แพงแต่ว่าข่อยบ่อยากข่อยกินดูแล้ว
อืม โอ้ยพี่น้องมึง
เห็ดเข็มยี่สิบบาทกินก็บ่หมด
มึงจะว่าสิได้บ่ มึงเอา เอา
เอาอีหยังที่มันได้มาง่ายๆน่ะมันบ่มันบ่มีคุณค่าดอกพ่อใหญ่ผาน
อืม
คือได้ผัวนี่ล่ะ
อืม
ได้ง่ายๆได้ง่ายๆ
อืม
อืม บัดตอนอยากได้เฮานั่นยอมตายถวายชีวิต
อืม ไปเอาหนามมาโผล่ไปอีกจักสั้นหนึ่งซะหน่อยไป
สิบ่ให้ลำบากข่อยสิบ่ให้เราลำบากเพิ่นว่า จักลำบากบ่ลำบากแล้วเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ฟังเอา ฟังเอาเด้อดากเอ้ย
ผัวเป็นผู้ถือกล่องเมียเป็นผู้เก็บเห็ด
อืม
จะแม่นวาสนา
ทายได้สัมปบุยนี่เห็นตะขา
ได้ผัวเฒ่าก็ว่าพอแห้งแล้ว
โอ้โหอย่าใส่คำว่าเถ่าหน่อย กูเถ่าซ่ามึงคักๆเลยได้ยังนี่ เบิ่งแหน่พี่น้องคำบอกคำจา หาว่าอันเถ่าซ่าเฮาที่แท้ละเฮาละถาเสาซ่าเขา
ก็เห็นเจ้าเฒ่าข่อยเลยเหลือตนเจ้าข่อยเลยเฒ่าเป็นหมู่เจ้าซื่อๆนี่ล่ะเฒ่า
เก็บเก็บ อย่าบอกถูก พูดมาก
คิดคือคิดยากสิล้างจ้ะเนาะวันนี้
โอ้ยก็จะมันหากินแนวลำบากลำบนพออือ อือ อืม พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าทุก
ก็บ่ดอกใหญ่ให้แม่กว่านี้จักหน่อยแน่เนาะลูกเอ้ยเนาะ
ทุกอย่างหายปากกำกินมันหมก
อืม
ก็กะบานละได้ที่จริงซ้ำนี่ล่ะ
มันบานแล้วมันบานจนว่าดอกมันบานแล้วนี่แต่ว่าเราเป็น
แล้วแรง
สปีชีส์นี่ว่าซั่นเถาะ
เป็นน้ำดวง
เพิ่นพากันเอา
บอกครับครับเป็นบางหม่องกะใหญ่อยู่เด้พี่น้องเฮ็ดปวกไก่น้อยกะยาวอยู่ใหญ่อยู่ แค่
อันนี้มันมันบ่ถืกน้ำบ่มันเป็นจั่งใด
อืม ผู้ใดเอาไผ่หญ้ามาโผล่ไว้กัน
ข่อยนี่ล่ะ
โอ้ย
ข่อยเสี่ยงไว้อย่างดี
โผล่ไว้หยังวะเถอะ
โพไว้ข่อยย่านคนเห็นมันอยู่ไกลทาง
โอ้ย
ข่อยเลยเสี่ยงไว้ ใส่มันฮู้ว่าสิดอกน้อยปานนี้มันบ่โผล่
พี่น้องเอ
แม่นจั่งใดเขาก็เหลียวบ่เห็นมันเถาะ
้ย
สัวสิได้แกงหนึ่งพี่น้อง
งามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยคันเบิ่งไกลๆพุ่น ซึบเหลือบอยู่
เอามาแซ่บดิ
อืม
ก็แล้วแต่ผู้มักว่า
เห็ดปวกไก่น้อย อันนี้เป็นเห็ดปวกพันธุ์ที่น้อยที่สุดแล้วพี่น้อง
เห็ดปวกพันธุ์ที่น้อยที่สุด
อืมเห็ดปวกไก่น้อยที่จริงเรางามอยู่เด้พุ่นงามของเราอยู่เด้พุ่น ไทยเบิ่งไกลๆก็ว่ามันคักพุ่นหรอก ตัดแล้วอย่าเอาเสือเราไปใส่เด้อเอาไว้นี่แล้วเกิดอีกพี่นะ
ก็สิเอาไปใส่
พี่น้อง เอาบอกการบอกงานบอกบุญบอกอันท่านพี่น้องก็เด้อวันที่สองพฤศจิกายนพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยู่ตำบลใกล้เคียง กับตำบลฉีเล็กตำบลดูตำบลหนองบัว อ่าอยากมาร่วมบุญร่วมการร่วมงานบุญกฐินพี่น้องเอ่อที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์เด้อพี่น้องเด้อ มาได้พี่น้องอืมมากินข้าวนำกันมาเอาบุญเอาศีลนำกันพี่น้อง นี่วัดพระธาตุพุทธวงศ์พระยังคำผานกวาดใบไม้ไว้เรียบร้อย อืม เฮียเฮ็ดปวกก็มี โอ้ยคนเหยียบกับพองกันตัวนี้แอดมินหน่อยโอ้ยพูดเกิดฮอดพูน เพี้ยเพี้ย เพี้ย โอ้ยยายมาฮอดเพี้ยเพี้ยเพี้ย อืมพี่น้อง บานเบิด โอ้ย อ่อนซ้อนเลยนี่ เอ้ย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 หากินน้ำวัดน้ำว่าอีหลี พี่น้องอ่ะ นักสัตว์และพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ฝ่าวมาเก็บเห็ดนี่